เย้พวกเรา Cgm สี่สิบแปด สวัสดีเจ้า เย้
เดี๋ยวก่อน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 เรายังลืมไปอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือ
อ้าว อ้าว ใช่ใช่ใช่
ลืมปิดไลฟ์
การลงโทษของคนแพ้นั่นเอง
ไม่
อ๋อ
ค่ะ
เออใช่
วันนี้
เจกับใจดีใจเลยเมื่อกี้
ลืมปิดไลฟ์ค่ะ
ไม่นะยังมีเวลาเยอะมากนะคะ
ใช่ อ่าบทลงโทษรอบนี้คืออะไรคะพี่พีดี
อุ้ย
เฮ้ย
cover พี่ลีนะ
โอ้โห
อ๋อปิดไลฟ์แบบพี่ลีนะเหรอคะ
โทษนะคะถ้าหนู
มันนะก็ตองแกล้ง
พูดภาษาไทยสำเนียงพี่ลินะ
พี่ลีนะหนูขอโทษไว้ก่อน
ถอดแมสถอดแมส
ถอดแมสด้วยเพื่อความชัดเจน
โอ้ยบอกคอทอของหัวเลนแน่นอน
นั่งนั่งแบบพี่ลีนะนั่งแบบพี่ลีนะ
นั่งแบบนี้
เธอหน้าแบบนี้
โอเค เราจะมาปิดไลฟ์ไปกับพี่รีนะนะคะ
ภาษาภาษาไทยดีกว่าภาษาไทยอะไรเออ
ภาษาไทยแบบพี่ลีนะ
เออ
หนูขอโทษนะคะ
โอ้
โอ้ยอย่าแกล้งพี่ลีนะ
ค่ะทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะ เราก็ขอจะลาพวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมที่จะดูไลฟ์วันข้างหน้านะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามมา subscribe กันเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะก็เอเอ็นเทรเชอร์นะคะทุกคน
พี่ลีนะมองแรงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคไหม
ฮักค่ะไม่เหมือนเอ๋
เอ๊ะ
ต้องเหมือนยังไงอ่ะ
นี่ต้องลองให้พี่เจิ้น
เออไม่เหมือนหรอกฉันไม่เก่ง
ต้องให้พี่เจิ้นลองเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ฉันเออติดตาติดตา
ไม่เหมือนพี่เจิ้นนะเอาแล้ว
บ๊ายบายนะคะทุกคน
บายบายค่ะ
เฮ้ยแชมพูไง
แชมพูลองดิ แชมพูแชมพูอีกเหรอหนู
ไม่ได้เหรอ แชมพูอะชอบ cover
เออแชมพู
ใช่
ตายแล้ว เออแชมพูวันนี้นอนนอกห้องนะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เวลามีแมลงมาก็
โอ้ พอแล้วพอแล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้
ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเรา เอ เอ็น Picture ด้วย
บายบายค่ะ บายบาย